สวัสดีคนราศีตุลทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหา แบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตา ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คนราศีตุลสบายดีไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความรักของคุณในเดือนมกราคมจะเป็นอย่างไร มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ตามีขายพวงกุญแจหินแท้เสริมดวงนะคะ แบบนี้เป็นแบบใส่ตัวอักษรมีหินแท้ตรงนี้นะ เลือกพี่หินได้ค่ะ ทุกการสั่งซื้อหินแท้เนาะ จะได้พี่ตุ้งติ้งไปด้วยนะคะ ทุกการสั่งซื้อนะ ราคาพวงกุญแจเริ่มต้น 69 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งมีแบบนี้ด้วยนะ มีพี่แหวนเริ่มต้น 99 กำไลข้อมือเริ่มต้น 199 บาทค่ะ มีไพ่พี่ตา Oracle นะ ผลิตครั้งเดียวค่ะ มี 66 ใบ มี keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษมีคู่มือออนไลน์ ซื้อกับตาจะถูกหน่อย ซื้อกับพี่ชับกดที่ตะกร้าตรงคลิปได้เลย มีขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่นะคะ แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิ 2 คอร์ส เป็นแบบคลิปใน YouTube ปลดล็อกความมั่งคั่งทางด้านการเงิน แล้วก็ปลดล็อกเยียวยาปมความรักนะคะ คอร์สละ 2323 ค่ะ ตาขอเช็คพลังงานคนโสดก่อน พลังงานคนโสดราศีตุลเป็นไงคะ โอ้ย ทำไมคุณเจ็บปวดอย่างนั้น คุณยึดติดปะ คุณเจอแต่คนที่มันไม่ดีอะ คุณเป็นคนชัดเจน แต่คุณเจอคนไม่ชัดเจน มันมีอยู่2แบบนะ แบบที่1คุณมี inner child หรือว่ากรรมในชาตินี้ที่คุณยังไม่เคลียร์ คุณเลยเจอซ้ำๆวนไป แบบที่2ถ้าสมมุติคุณบอกว่า เฮ้ย เราไม่ได้คิดกับพ่อเรา เราไม่ได้เกลียดพ่อเราสมมุติ เราเจอคนที่เจ้าชู้กับเราอะ แต่พ่อแม่เราโอเคนะ ไม่ได้เป็นอะไร พ่อไม่ได้นอกใจแม่ พ่อไม่ได้เจ้าชู้อะไรเงี้ย ฉันก็ไม่ได้เกลียดพ่อ ไม่เอาความรู้สึกตอนโตนะ ไปดูความรู้สึกตอน 0-7 ขวบ คุณรู้สึกยังไงกับพ่อแม่ หรือคนที่เลี้ยงดูคุณน่ะ มันจะส่งผลตอนโต ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเลย ครอบครัวโอเค ลองดูก่อนนะ ว่าในความรู้สึกอะจริงไหม จะไม่สนใจความคิดนะ ความรู้สึกในเด็กตอนนั้นน่ะ จริงเปล่า กับที่คุณพูด เพราะส่วนใหญ่อะ มันคือ inner child แล้วเราไม่แก้นะคะ ใหญ่ๆเลยอะ แบบใหญ่ๆมากๆเลย เพราะว่า higher self จะให้คุณแก้กรรมอะ หรือการกระทำที่คุณติดเป็นกรรมในใจอะ ในชาตินี้ก่อน แล้วเขาถึงจะเอาชาติอื่นๆมาให้คุณแก้ ถ้าสมมุติคุณแก้หมดแล้วจริงๆ แล้วคุณยังเจอคนนอกใจอยู่ แสดงว่ามันไม่ใช่กรรมของคุณในชาตินี้ แต่เป็นกรรมของคุณในอดีตไง มีแค่นี้ค่ะ มี2แบบ ใหญ่ๆ ถ้าคุณเจ็บปวดอยู่ หรือคุณกลัวเจ็บอะ ทำไมอะ คุณต้องถามว่าทำไมถึงกลัวเจ็บ ทำไมเราถึงยึดติดกับตรงนี้จังเลย เพราะอะไร ถ้าคุณไปเห็น คุณจะแก้ได้ แต่ถ้าคุณไม่เห็น คุณไม่ยอมรับ มันก็แค่ต้องเจอแบบเดิม วนไปจนกว่าจะยอมรับ ตื่นรู้ และเปลี่ยนแปลงพลังงาน เป็นต้นนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่มันเจ็บปวดอะ กลัวหรือยึดติดอยู่สำหรับคนโสดนะ ขอดูคนพลังงานคนมีคู่หน่อย เหนื่อย เหนื่อยด้วยคิดมากด้วย ทำทุกอย่างเลยเหรอ คนมีคู่จ๋า ให้มันช่วยบ้างได้ไหมเนี่ย หรือคุณเหนื่อยใจแต่ก็ไม่รู้อ่ะ คุณบอกตาว่า เออ มันก็ดีแหละคุณตามีคู่มันก็ดี มันก็โอเคแหละ แต่บางคนเนี่ย บางคนมีคู่เนี่ย แต่มันอาจจะยังไม่ชัดก็ได้นะ สำหรับบางคนเท่านั้น บางคนก็อาจแต่งงานละ จดทะเบียนละก็มีนะคะ เนี่ย แต่มันก็มีเรื่องให้เครียดอยู่ดีอะ มีเรื่องให้คิดมากอะ คนที่มี คู่นะ ตาขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อย คนมีคู่เนี่ยแหละ คุณคิดยังไงกับเขา เขาคิดยังไงกับคุณ คุณคิดยังไงกับเขา คุณคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า หรือคุณคิดว่าเขา ตัดสินคุณ เขาปกปิดอะไรอยู่หรือเปล่า หรือ คุณอาจจะคิดว่าเขาทุ่มเทให้กับคุณไม่มากพอก็ได้นะคะ หรือไม่พูดความจริงบางอย่าง The Emperor อะ หรือบางคนคิดว่าเขาอะ เก่งกว่าคุณมากๆเลย ส่วนเขาเนี่ยมันมีความเจ็บปวดอะไรอะ เนี่ยมันเป็นความเป็นคู่นี่ คุณเป็นคู่กัน แล้วทำไมถึงมีเปรียบเทียบอ่ะ มีคนหนึ่งหาเงินได้เยอะกว่าอีกคนหรือไง เนี่ยคุณเป็นคู่กันน่ะ ก็รักกันนะ แต่มันมีความต่างอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ ที่ทำให้คุณเครียด หรือเขาไม่พูดหรือเปล่า เขาทำแต่งาน แล้วคุณก็เหนื่อยกับงาน แล้วคุณต้องมาทำทุกอย่างไหมอ่ะ คนราศีตุลจ๋า มาดูความรักของคนราศีตุล คนโสดกันหน่อย ในเดือนมกราคมค่ะ เป็นยังไง ใครจะกลับมา หรือความรู้สึกไม่โอเคอะจะวนกลับมาหาคนที่โสด เนี่ย คิงเหรียญเหรอ คนเดิมๆของคุณหรือเปล่า ที่จะวนกลับมา เอาง่ายๆอะถ้าคุณยังปล่อยใครไปไม่ได้ เขามาเป็นกระจกสะท้อนให้คุณเห็น อัตลักษณ์ตัวไหน ความโกรธ ความกลัว ความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือความยึดติด คุณต้องเคลียร์ตรงนั้น ให้หมดอะค่ะ จนมันเบา จนมันเฉยได้อะ คุณถึงจะไม่เจอคนแบบเดิมอีก หรือ ถ้าไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลเนี่ย เรื่องราว ความทรงจำ ความเจ็บปวดบางอย่าง จะหวนคืนกลับมา แล้ว คุณจะต้องพยายามที่จะ move on ที่ไม่ใช่วงกลม แต่ move ค่อยๆ move ไปข้างหน้า ค่อยๆคลาย ค่อยๆไป ค่อยๆเบา เรื่องคนเดิมๆเนี่ย ความเจ็บปวดเดิมๆจะย้อนคืนกลับมา ทำให้คุณเคลียร์ตัวเองให้มันเบาที่สุด คุณแบกอะไรอยู่ คุณหนักแค่ไหนเนี่ย คุณต้องพยายามเคลียร์ตัวเองแล้วไปข้างหน้า สำหรับคนโสดนะ ขอดูคนมีคู่ในเดือนมกราหน่อยจ้ะ ถ้าคุณรักเขามากอะแต่คุณเก็บเอาไว้ในใจเนี่ย แล้วอดทนอยู่คนเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้คุณแบบ เหมือนเติมน้ำ แล้วไม่มีรูรั่ว มันก็จะล้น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  มันก็จะ เหมือนลูกโป่งอะ ที่เติมน้ำอะ มกราเป็นยังไงอ๋อ มันมีบางอย่างไม่สมดุลหรือเปล่าคะ อะไรที่มันไม่สมดุลน่ะ มันจะ ต้องถูกปรับให้มันสมดุลนะคะ หรืออะไรที่ไม่ถูกต้องจะถูกปรับให้ถูกต้องในเดือนมกรา เช่น คุณอดทนกับเรื่องเดิมๆมาก่อน แล้วพยายามที่จะวางแผนหรือพยายามที่จะเคลียร์ สิ่งนี้ พยายามที่จะให้มาตลอด อยู่ๆว่าเอาเป็นว่าให้เขาเยอะเกินไป แล้วเขาก็ไม่สำนึก คุณรู้สึกว่าไม่ให้แล้ว รู้สึกว่าใจดีมามากแล้ว มันก็อาจจะเป็น เดือนมกราของคนที่รู้สึกว่าเคยช่วยเหลือมาเยอะแล้ว แล้วก็จะไม่ช่วยแล้วก็ได้ แต่ถามว่ายังอยู่ในความสัมพันธ์กันไหม เดทนี่คืออะไรอ่ะ เนี่ยมันคือ The Emperor อ่ะ ก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่ หรือบางคนอ่ะอาจจะต้องเลือก เช่นถ้าคุณมีเรา 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกว่าคุณจะไปกับคนนี้หรือไปกับคนนั้นก็ได้ สำหรับบางคนเท่านั้นที่มีคู่เนาะ หรือถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของคนเนี่ย คุณอาจจะต้องพยายามที่จะอดทนเก็บอะไรไว้อยู่คนเดียวอะตั้งมากมาย แต่ต้อง กล้าที่จะเผชิญหน้าเพื่อความถูกต้องอะไรบางอย่าง ตาขอดูคนที่ โสดหน่อย อีกแถวหนึ่งอะนะคะ แต่ว่าคุณจะนิ่งๆเยียวยา หรือไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอะ ที่มันทำให้คุณดูสดใสหรือมี passion มากขึ้นน่ะ หรือไม่ก็อาจจะไปเริ่มคุยกับคนใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ หรือไปเยียวยาตัวเองไปเคลียร์ใจตัวเองไปนอนให้มันเยอะขึ้นกว่านี้ หรือค่อยๆก้าวออกมาจากความวุ่นวายใจบางอย่างได้นะ ในเดือนมกราคม แต่ไม่ต้องรีบหรอกค่ะ มันต้องใช้เวลาเนาะ มันอาจจะมีความแบบ ความวุ่นวายใจอะ ความสับสนบางอย่างเกิดขึ้น แต่ว่าคุณจะออกไป ค่อยๆออกไป แล้วก็นิ่งขึ้น นิ่งขึ้น หลังจากที่นิ่งขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีการเริ่มสิ่งใหม่ๆกับชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเริ่มต้นใหม่ ไปที่อื่นเลย ทำงานที่อื่นเลย หรือไปเริ่มต้นคุยกับใครก็ได้เนาะ ตาขอดู คนมีคู่หน่อยค่ะ เหมือนคุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะ เกี่ยวกับออนไลน์ เกี่ยวกับ The World เกี่ยวกับความรัก บางอย่าง สิ้นสุดเริ่มต้นเปลี่ยนแปลง หรือบางเรื่องบางอย่างมันจะดู โอเคมากขึ้นในเรื่องของคู่ ถ้าคุณยังต้องอยู่กับเขากับคนนี้ไปต่อเนี่ย มันก็จะโอเคบางเรื่อง นะคะ กล้าที่จะใช้การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะ คนราศีตุลเนี่ย ในเดือนมกราคมนะคะ มันก็จะมีการเยียวยา มีการเคลียร์ใจ มีการผ่านด่านบางอย่าง เกิดขึ้นอยู่กับเรื่องคู่ สำหรับบางคนที่รอคอยการติดต่อสื่อสารจากอะไรบางคนอยู่เนี่ย ซึ่งบางคนอาจจะมีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งก็ได้ สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย คุณอาจจะต้องเลือกปล่อยใครบางคนไป แล้วก็เลือกใครบางคนให้อยู่นะคะ ขอดูไพ่แนะนำสำหรับคนที่โสดหน่อยค่ะ มกรา ไปข้างหน้านะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ค่อยๆไป ความกลัว มีความกลัวก็ต้องไปข้างหน้า อย่าไปให้ความกลัวมันหยุดคุณอยู่ตรงนั้นได้เนาะ ค่อยๆไป แล้วเดี๋ยวคุณจะก้าวข้ามมันได้ คุณจะเอาชนะมันได้แน่นอน ต้องสู้เสียหน่อยนะคะ อย่าหยุดที่จะสู้ เพื่อปกป้องหัวใจตัวเอง คราวนี้ไพ่แนะนำสำหรับคนที่ มีคู่ค่ะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องชัดเจน มันต้องมีการเลือกหรือว่า ต้อง balance นะ 10 เหรียญน่ะ ถ้าคุณอยู่ในคู่ที่ไม่ใช่ คุณจะไปอยู่ในคู่ที่ใช่ในท้ายที่สุด ถ้าคุณ มีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารกับคนในครอบครัว คุณจะสื่อสารกันได้สำเร็จ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คุณจัดการชีวิตตัวเองได้ดีอยู่แล้ว แล้วคุณก็จะจัดการชีวิตความรักได้ดีได้ด้วยเช่นกัน โอเคไหมคะ มา พี่ โอ้ย ขอโทษค่ะ อุ๊ย แป๊บนึงนะ มืออ่อน มือนั่น มืออ่อนเปรี้ยเหรอ พี่ไพ่แนะนำหน่อย สำหรับคนที่โสดค่ะ คนที่ มีคู่ โอเค จงมีความสุขกับโชว์ มันอาจจะต้องมีการแยกกันไปก่อนสำหรับคนที่เป็นคู่อยู่ตอนนี้ เพราะว่าคุณต้องพัฒนาพลังงานตัวเองด้วยนะ สำหรับคนราศีตุลนะคะ มันอาจจะมีคนที่วนกลับมา มีความแก้แค้น มีความเด็กน้อยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคนะ ในเดือนมกราคม แต่ว่าอย่าไปเล่นกับเขาอะ อย่าไปเล่นลงไปเล่นเอาใจไปเล่นกับเขานะ เป็นผู้เฝ้าดูเฉยๆเอาไว้อะนะคะ สำหรับคนที่แยกกันอยู่เนาะ สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย คุณอาจจะฝันบ่อย ให้ sleep บ่อย หลับบ่อย หรือเห็นความฝันบ่อย อาจจะเป็นการแก้กรรมหรือฝันเห็นคู่จริงๆบ่อยก็ได้ มันจะมี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะดูเหมือนคุณจะมีความสุขนะ กับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ ตาก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุข ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรหรือว่าไม่เลือกอะไรเนาะ ขอให้มีสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวกแล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by ตาขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ